สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะนะครับเมื่อวานกราฟก็เป็นไปตามแผนแล้วเนาะนะครับแต่พี่หมีก็ไม่ได้ออเดอร์นะเพราะมันขึ้นไปก่อนนะครับเราก็ลองมองว่าอ่าให้มัน breakout โซนบริเวณนี้ขึ้นไปให้ได้นะครับโซนบริเวณนี้เนาะเดี๋ยวพี่หมีซูมให้นะครับฟังก์ชันซูมหายไปไหนแล้วเนี่ยอ่ะโอเคนะครับให้มัน breakout โซนบริเวณหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดขึ้นไปให้ได้นะครับเขาก็ไปถึง ที พี ที่หนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะครับพี่หมีได้ขา sell ตรงนี้ลงมาประมาณ ห้าพัน จุดเมื่อคืนนะครับอ่ะก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับตรงเป้าตามแผนด้วยประการขึ้นอยู่กับว่าเราจะรอได้มากน้อยแค่ไหนเนาะนะครับอ่ะวันนี้มาดูครับในส่วนของตัวเมื่อคืนนะครับปัจจัยเศรษฐกิจนะครับเฟดเขาก็มีการประกาศนะครับเรื่องนโยบายทางด้านดอกเบี้ยเนาะสรุปผลสรุปครับเฟดนะครับ ยังคงสถานะ ดอกเบี้ยเอาไว้นะครับก็คือยังไม่ปรับดอกเบี้ยเพิ่มนั่นเองนะครับก็ยังคงอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นะครับชี้ว่าอัตราการปรับอัตราดอกเบี้ยหรือการคงอยู่สภาวะดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยยังจะอยู่กับเรายังจะอยู่กับสหรัฐไปอีกนานนะครับ key point หลักๆสามเรื่องครับเมื่อวานนะครับธนาคารกลางสหรัฐนะครับประกาศว่าจะคงดอกเบี้ยไว้อย่างต่อเนื่องนะครับขณะเดียวกันก็ยังบ่งบอกอีกว่าจะมีการปรับขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยนะครับหนึ่งครั้งนะครับภายในปีนี้แต่สิ่งสำคัญเขาบอกว่าอะไรครับในส่วนของการปรับลดดอกเบี้ยนะครับอ่า future cash ตัวเนี้ยนะครับ ในการปรับลดดอกเบี้ยของปีหน้านะจะปรับลดน้อยลงกว่าที่ระบุเอาไว้จากที่เขาเคยบอกนะครับว่าเขาจะทยอยการลดดอกเบี้ยแต่ตอนนี้นะครับกลับเป็นไม่ละนะครับจะปรับลดลงนะครับแต่จะลดลงน้อยกว่าที่ระบุเอาไว้นะครับจากนั้นเสร็จครับเฟดยังมองว่าในส่วนของการขยายตัวของ จี ดี พี นะครับยังจะสามารถเพิ่มขึ้นได้อีก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นั่นก็แสดงว่าเขายังมองในมุมของการขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะครับซึ่งการมองแบบนี้นะครับ อ่ามาทำให้นักลงทุนมองว่ายังไงครับมองว่าอ่าเฟดเนี่ยยังไม่ลดดอกเบี้ยง่ายๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณเงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า แล้ว inflation rate ใช่ไหมครับก็ต้องมามองครับว่าถ้าเราจำได้สมัยก่อนนะครับเฟดบอกว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมองอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากได้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนไบเดนเนี่ยมองที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่จากที่ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับถ้ายังขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับมันจะส่งผลให้ต้นทุนการผลิตสูงนะครับซึ่งถ้าขึ้นดอกเบี้ยบ่อยๆเนี่ยนะครับ ก็ส่งผลต่อการลงทุนของนักลงทุนในสหรัฐเองเช่นกันนะครับอันนี้เราต้องจำเป็นจะต้องจับตานะครับแล้วก็เขาก็บอกว่า balance sheet ครับของเขาดีขึ้นแค่นั้นเองสาระสำคัญมีอยู่แค่นี้นะครับตลาดก็เกิด Market Panic Sell ลงมานะครับเมื่อวานเนาะนะครับอ่ะโอเคถัดมาครับเรามองมองกันต่อนะครับว่าในส่วนของวันนี้มีปัจจัยเศรษฐกิจที่สำคัญอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัว Forex Factory เนาะนะครับอืม หกโมงเย็นครับวันนี้ นะครับ วันนี้ช่วงหกโมงเย็นนะครับ การกำหนดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ของในส่วนของประเทศอังกฤษนะครับหกโมงเย็นและตัวเลขสำคัญวันนี้ครับ ตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเนี่ย เศรษฐกิจคุณแข็งแรงนะครับ ตอนนี้นะครับคราวที่แล้วอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น นะครับ คราวนี้คาดการณ์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสี่พัน คน ถ้าประกาศลงมาสัก สองแสน เนี่ยนะครับ สองร้อยเค เนี่ยทุบเอาดื้อๆนะเนี่ยนะครับ ทุบเอาดื้อๆนะนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเฟดนะครับ ที่จะออกมาพูดนะครับ เกี่ยวกับทางด้าน ดัชนีทางด้านการผลิตนะครับ แล้วก็อีกทีครับสามทุ่มครับ ในส่วนของ อี ซี บี President Lingard ออกมาพูดนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นข่าวที่จะทำให้กราฟนั้นมีแรงซื้อขายในวันนี้นะครับ แต่เราอาจจะได้เล่นช่วงเปิดตลาดยุโรปบ่ายหนึ่งบ่ายสองอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ประมาณนั้นเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เราดูทางด้านเทคนิคครับ ว่าทางด้านเทคนิคของเราเป็นยังไงนะครับ พี่หมีขอเปลี่ยนหน้ากราฟนิดนึงนะนะครับ ทางด้านเทคนิคนะครับ โอเค กราฟขึ้นไปทดสอบแนวต้านแล้วเนาะนะครับ ถ้าเรามองนะครับ กรอบของการเคลื่อนที่เมื่อวานนะครับ ยังอยู่ในโซนที่เราวางเอาไว้ เห็นไหมครับ ยังอยู่ในโซนที่เราวางเอาไว้เนาะ กราฟนะครับ สามารถยืนเหนือโซนบริเวณนี้ได้ นะครับ สามารถยืนเหนือต้านโซนนี้ได้นะครับ ขึ้นไปถึง ที พี ตรงเนี้ยนะครับ ติดในโซนของตัว demand zone นะครับ ไม่สามารถลงไปได้กราฟก็กลับลงมาครับ ลงมาถึงบริเวณ หนึ่งเก้าสองสอง นะครับ กับโซนบริเวณ หนึ่งเก้าสองสี่ นะครับ โซนบริเวณนี้เป็นในส่วนของตัว demand ย่อยนะครับ อ่ะ อันนี้ supply zone โทษทีนะครับ และจะมีอีกโซนหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัว demand zone นะครับ อยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะครับ กับ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับ อ่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะครับ อันนี้คือสองโซนหลักๆจากเมื่อวานนะครับ คราวนี้เรามามองครับว่ากราฟจบอะไรนะครับสำหรับ เมื่อวานนะครับ time frame day นะครับ พี่หมีนั่งดูเมื่อเช้าเราแวบๆตอนรถติดนะครับ day ครับ แท่งนี้นะครับ จบในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า pin sell นะครับ เป็น pin sell นะครับ กราฟนะครับ จากการที่เขาทำในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่าอันนี้ทำ high นะครับทำ lower high ลงมานะครับทำ high ทำ lower high ลงมาเนาะ กราฟครับไม่สามารถยืนเหนือโซนบริเวณ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะครับ กับ หนึ่งเก้า ห้าสอง ได้นะครับ ถูกแรงเทขายกลับลงมานะครับ ถ้าเรายังมามองในส่วนของตัวนี้นะครับ ตรงนี้ในส่วนของตัว time frame day นะครับ รอดูนะครับว่าเขาจะผ่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้พี่หมีมองว่ากราฟมีโอกาสที่จะวิ่ง sideway อยู่ในกรอบนะครับ และรอดูเล่นตอนตลาดอเมริกาอีกหนึ่งรอบนะครับ อี เอ็ม เอ ยังคงบ่งบอกว่า sideway นะครับ แต่กราฟถ้าเราอ่านจากแท่งเทียนนะโมเมนตัมขา sell เยอะนะครับ แต่ในส่วนของตัว indicator นั้นยังไม่ support แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว time frame day นะครับ เดี๋ยวเราไปมองกันใน time frame ที่เล็กลงก็คือในส่วนของตัว time frame เอช สี่ เนาะนะครับ ในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ Time Frame เอช สี่ นะครับ หลังจากแท่งนี้ครับที่เป็น พี เอ buy ตอน ห้า ทุ่มนะครับกราฟขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด และเทกลับลงมาชุดนี้ครับมองเป็น พี เอ sell นะครับมองเป็น พี เอ sell เดี๋ยวเราดูตอน สิบเอ็ด โมงครับ สิบเอ็ด โมงนะครับว่า เอช สี่ จะจบเป็น pin buy ไหม นะครับจะจบเป็น pin buy ไหมการจบเป็น pin buy ตรงนี้เรามองว่าเขาเป็นการขึ้นมาทดสอบแนวต้านเขามีโอกาสขึ้นมาทดสอบแนวต้านโซนบริเวณ หนึ่งเก้าสามสาม หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ครับอ่านะครับอันนี้คือในส่วนของตัว time frame เอช สี่ เนาะลงมาแล้วนะครับติด อี เอ็ม เอ ติดโซนย่อยตรงนี้ที่เราคุยกันเอาไว้นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับลงมาติด หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับเดี๋ยวต้องมองครับว่าเขาจะผ่านได้หรือเปล่าถ้าเขาไม่ผ่านก็จะกลับขึ้นไปครับราคาแท่งเทียนก็จะกลับขึ้นมาทำการทดสอบแนวต้านอยู่โซนบริเวณนี้เนาะอันนี้สำหรับตัว time frame เอช สี่ นะครับ อ่า time frame เอช สี่ เดี๋ยวพี่หมีขีดให้ นะครับแคปไว้ให้นะครับสำหรับ time frame เอช สี่ ถัดมาครับในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง เอง นะครับ เอช หนึ่ง นะครับโซนบริเวณนี้นะครับที่เป็น พี เอ sell เมื่อวานนะครับเขาได้สร้างโซนย่อยเอาไว้นะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่หลุดแนวรับ หนึ่งเก้าสองแปด ลงมาได้นะครับเขาลงมาไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ เอช สี่ กับ อี เอ็ม เอ เอช หนึ่ง เนาะถ้าเราอ่าน อี เอ็ม เอ ยังเป็นลักษณะของการ sideway อยู่ นะครับยังเป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ Momentum Indicator Time Frame เอช หนึ่ง มีแรง sell นะครับ ยังมีแรง sell อยู่นะครับดังนั้นครับจุดที่เราจะมองวันนี้และพี่หมีจะยังไม่มองราคาไปไหนไกลนะครับแต่ยังคงเล่นในกรอบกันก่อนสำหรับวันนี้นะครับซึ่งอาจจะวิ่งอีกทีหนึ่งก็คือในส่วนของตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute เนาะซึ่งจะดูข้อมูลทั้งหมดนะครับว่าแนวโน้มทิศทางการประชุมเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างอันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนจะจับตามองนะครับจากเมื่อวานผลโหวตให้คงดอกเบี้ยนะครับชนะด้วย เจ็ดต่อสี่นะครับเจ็ดเสียงให้คงดอกเบี้ยเอาไว้นะครับสี่เสียงให้ขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาวางแผนการเทรดกันครับวางใน time frame เอช สี่ นี่เลย นะครับอ่ะมองสองโซนนี้เนาะ นะครับมองสองโซนนี้นะครับถ้าถามว่าโซนหลักที่มีความแข็งแรงคือโซนบริเวณหนึ่งเก้าสองสองนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะครับอ่ะตอนนี้นะครับกราฟนะครับมีการกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับมีการกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านแล้วเนาะจุดสำคัญครับเรารอดูตอน สิบเอ็ดโมงครับ รอดูตอน สิบเอ็ดโมง นะครับรอดูตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ เอช สี่ จะเป็น pin buy ไหม นะครับถ้าเป็น pin buy ได้ครับจุดที่เราจะมองครับ โซนบริเวณนี้นะครับที่เกิดเป็น pin buy ยืนเหนือบริเวณหนึ่งเก้าสองแปดได้นะครับกราฟมีโอกาสย่อลงมาครับจุดที่เขาจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านคือโซนบริเวณนี้ครับ นะครับคือโซนบริเวณนี้เนาะนะครับอ่าคือโซนบริเวณนี้แต่ถ้าเขาขึ้นไปไม่ผ่านแล้วจุดที่เราจะรอหน้า sell ตาม pin sell ของ time frame day นะครับอยู่ที่สองโซนนี้ครับ อยู่ที่สองโซนนี้นะครับที่พี่พี่หมีมองโซนไหนมองโซนนี้ครับอันนี้คือแผนการเทรดในวันนี้นะครับสั้นๆแต่ได้ใจความเลยนะครับรอเล่นสองหน้านะครับจะเล่นหน้า buy ก็ได้จะเล่นหน้า sell ก็ได้แต่ buy นะครับสิ่งสำคัญเลยให้เขายืนเหนือแนวต้าน หนึ่งเก้าสองแปด ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ หนึ่งเก้าสองแปด ขึ้นไปให้ได้ก่อนและจุด ที พี ที่เรามองจุดแรกครับ หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ ประมาณ ห้าพัน จุดเนาะนะครับ อันนี้คือจุดที่เรามองนะครับอ่าว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสไปในลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับขา buy แต่ถ้าไม่ผ่านนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด sell และมอง ที พี โซนบริเวณ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ครับ นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า อันนี้คือแผนการเทรดวันนี้นะครับ ถ้าได้แผนการเทรดแล้วก็วางแผนการเทรดรอเทรด setup ให้มันครบตามเงื่อนไขเนาะนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคน สวัสดีครับ